สโมสร liverpool เนี่ยก็คงจะต้องขับเคี่ยวกับแมนซิตี้ไปจนกระทั่งถึงจบซีซั่นว่ากันว่าแมนซิตี้เองเนี่ย มีโอกาสที่จะสร้างประวัติศาสตร์เป็นทีมแรกที่ คว้า4แชมป์รวดในทุกรายการที่ลงแข่ง ก็เป็นไปได้นะครับเมื่อมองจากผลงานแนวรุก ไม่ว่าอากูเอโร่ก็ฟอร์มฉูดฉาดขึ้นมาสเตอร์ลิงก็ฉูดฉาดขึ้นมา ซาเน่ก็โดดเด่นนะครับแล้ว2ซิลบา ล้วนแต่เป็น key สำคัญแล้วก็ผลัดกัน ขึ้นมาทำหน้าที่แต่ liverpool เองเนี่ย ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ขึ้นมาขับเคี่ยวกับแมนซิตี้ได้อย่างเหลือเชื่อนะครับมาถึงตรงนี้เนี่ย liverpool เนี่ยทำผลงานดีขึ้นมากๆ แต่ก็ มองลงไปจริงๆแล้วเนี่ยในสโมสร liverpool เองเนี่ยก็ยังมีจุดอ่อนมีข้อบกพร่องอยู่มากพอสมควร ในแง่ของการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในซีซั่นถัดไปนะครับเพราะตอนนี้มันเข้าสู่ช่วงทางตรงแล้ว จากวันนี้นะครับก็เหลือจำนวนเกมอีกไม่มากนักและ รวมทั้งฟุตบอลถ้วยทั้งฟุตบอลลีกเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ10กว่าเกมเท่านั้นเองถ้าต้องเล่นครบทุกเกม ทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้และ liverpool เนี่ยเมื่อไล่จากผู้รักษาประตูเนี่ยมองถึงสถานการณ์ตรงนี้ผู้รักษาประตูของ liverpool เนี่ย ที่ยังอยู่ต่อแน่ๆก็คือเป็นอลิซงเรานี่แหละส่วนมิโยเล่เนี่ยคงจะต้องไปอย่างคาริอุสเนี่ยก็คงจะไม่ถูกดึงกลับมาในซีซั่นนี้หรือซีซั่นหน้านะครับเพราะสัญญาเงื่อนไขก็คือยืมไป2ปีพ่วงการซื้อขาดประมาณ7ล้านปอนด์ ไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับในแง่ของผู้รักษาประตูในชาติและก็คงจะต้องหาผู้รักษาประตูเนี่ยเข้ามาเสริม1คนเอาประเภทที่ไว้ใจได้แต่อาจจะ เก๋าอายุมากสักหน่อยนึงพร้อมที่จะยอมเป็นตัว support ส่วน เซนเตอร์ฮาฟนะครับ ผมมองว่าที่เก็บไว้แน่ๆล่ะโจโกเมสฟันไดส์นะครับ มาติปเนี่ยก็คงเก็บไว้ ที่มีโอกาสไปเนี่ยผมมองว่าเป็นลอฟเลนนะครับ อาจจะมีการหาเซนเตอร์ฮาฟคนใหม่เข้ามา ส่วน แบ็กซ้ายก็ไปแล้วแน่ๆนะครับก็ไปอยู่กับลูคัสแล้วนะครับอย่างโมเรโนตอนนี้ในกรณีของโมเรโนเนี่ยไปทำสัญญาล่วงหน้ากับ สโมสรลาซิโอแล้วนะครับ แบ็กซ้ายก็ชัดเจนแล้วล่ะว่าโรเบอร์สันเนี่ยอยู่ liverpool คงจะต้องหาแบ็กซ้ายเพิ่มเข้ามาอีกคนหนึ่งเพื่อมา support โรเบอร์สัน ก็ดูว่าจะเอายังไงนะครับ ในแง่ของ เซนเตอร์ฮาฟนะครับคาดหวังว่า จะมีการหาเซนเตอร์ฮาฟเข้ามาเพิ่ม1คน แดนกลาง อาจจะมีอีก1คนโดยเฉพาะเป็น attacker midfield ก็คือจอมทัพนะครับ มีรายชื่อที่น่าจะเป็นไปได้ในหลายคน ส่วนเจ้าหนูเกียนาฮูแวร์เนี่ยนะครับ ก็ อาจจะถูกพัฒนาขึ้นมาเป็นมิดฟิลด์เชิงรับได้ด้วย เล่นได้ทั้งแบ็คขวาเซนเตอร์ฮาฟแล้วก็มิดฟิลด์เชิงรับ ในแง่ของความนิ่ง ไอ้หนูอายุ16ย่าง17คนนี้เนี่ยเป็นเด็กที่เล่นได้นิ่งเกินวัย ในกรณีของ ราฟาเอลคามาโชเนี่ยถูกดึงขึ้นมาเล่นชุดใหญ่มาอยู่ทีมชุดใหญ่อยู่พักนึงแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสได้ลงไปแสดงผลงานเลยถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากจะให้ปล่อยยืมตัวไปในสโมสรใน premier league นะครับเพื่อให้ได้มีโอกาสได้ลงเล่นแบ็คขวาก็เจ้าหนูเทรนต์ ที่อายุเพิ่ง 20 แถมยังได้สัญญาจาก Under Armour มาเนี่ยสัญญา ในสัญญา 4 ปีเนี่ยได้มา 6 ล้านปอนด์ก็ตก ซีซั่นละ ล้านกว่าๆนะครับ ก็ สปอนเซอร์ตรงนี้เนี่ยก็ไม่เบาเลยนะครับเพราะใกล้เคียงกับแฮร์รี่เคน ในส่วนแบ็คขวาอีกคนหนึ่งนะครับนาธานิเอลคลายที่ปล่อยยืมไปเนี่ยถึงจุดนี้เนี่ย จบซีซั่นมาก็คงจะต้องปล่อยตัวแล้ว ถึงจะดึงกลับมาเนี่ยนาธานิเอลคลายคงจะเรียกร้องที่จะขอย้ายสโมสร ไปอยู่สโมสรในระดับรองๆลงไปแล้วได้ลงเรื่อยๆดีกว่านะครับ ในแดนกลางนะครับ ฟาบินโญ่เนี่ย พัฒนาจนเข้ามาเป็นตัวหลักและสามารถแทนตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยได้สบายๆ เล่นได้ทุกตำแหน่งในแดนกลางเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟก็ได้แบ็คขวาก็ได้เป็นผู้เล่นอเนกประสงค์ตามคอนเซปต์ของคล็อปเลยนะครับรูปร่างสรีระใช้ได้ยังขาดเรื่องจังหวะและรายละเอียดในการเล่นในกรณีของฟาบินโญ่ ถัดมาไวนาดุมเนี่ยก็ค่อนข้างแน่แล้วล่ะว่าไวนาดุมเนี่ยอยู่ต่อไปอีกซีซั่นหนึ่งแล้วจะให้ดีก็ทำหน้าที่เอเจนต์หน่อยนะครับก็ดึงซีปึกในทีมชาติอย่าง เมมฟิสเดปายเนี่ย มาอยู่กับ liverpool หน่อยนึงเพราะผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าเดปายถ้ามาอยู่ในฝีมือคล็อปเนี่ย จะสามารถปรับหรือพัฒนาทัศนคติเด็กคนนี้ได้ไหม เพราะผมมองว่าไอ้เจ้าคนนี้นะมันมีของเพียงแต่ว่าคนใช้เนี่ยใช้ไม่เป็นนะครับ ในกรณีจอมเก๋านะครับเจมส์มิลเนอร์ท่านรองของเราเนี่ย ยังมีสัญญาอยู่ต่อกับ liverpool อีกอย่างน้อยๆนะครับถัดไปอีกหนึ่งซีซั่น <coughs> มีโอกาสขยายสัญญาค่อนข้างสูงเพราะ อาจจะเป็นการตกรางวัลให้แล้วก็ดูว่าถ้าลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสว่าในอนาคตเนี่ยมิลเนอร์เนี่ย อาจจะอยากย้ายไปซึ่งกลับไปอยู่สโมสรที่ตัวเองได้เริ่มต้นอาชีพ นาบีกีต้าเนี่ยแน่นอนว่ายังไม่สามารถปักหลักในแดนกลางในสโมสร liverpool ได้แต่ถ้ามองแล้ว ถ้าปรับตัวได้แล้วเนี่ยเนบี้กีต้าเนี่ยก็น่าจะเติมเต็มในแง่ของมิดฟิลด์ที่สามารถเติมเข้าไปสูงจนกระทั่งทะลุเข้าไปในกรอบเขตโทษ หรือพาบอลทะลุทะลวงเข้าไป ใช้ทักษะดีๆ จ่ายบอลแทงทะลุช่องหรือทำชิ่งโจมตีเข้าไป ซึ่งซีซั่นนี้เนี่ยสโมสร liverpool เนี่ย ขาดผู้เล่นในแดนกลางที่มีอันตรายในการจ่ายบอลจังหวะสุดท้ายและก็การจบสกอร์มีมิลเนอร์คนเดียวเท่านั้นเองที่ทำผลงานเนี่ย ให้เห็นวานาดุมเองของเฮนโดเองเนี่ยในเรื่องการบีบเกมเนี่ย ถือว่าโอเคแต่ ในทาง ของการที่จะสร้าง option ในเกมรุกเนี่ย นะครับ ระหว่างไวนาดุมกับเฮนโดเนี่ยยังไม่สามารถทำผลงานตรงนี้ได้สักเท่าไหร่ เฮนโดเนี่ยอยู่ต่อแน่ๆแหละนะครับ เฮนโดเนี่ยเป็นกองกลางในสไตล์ที่แฟนๆเนี่ยยี้แต่ผู้จัดการทีมทุกคนชอบเล่นในทีมชาติอังกฤษก็เล่นได้ดีนะครับอดัมลาลาน่าเนี่ยมีโอกาสอยู่ทั้งไปและอยู่นะครับผมยังมองว่ามีโอกาสที่จะอยู่ต่อแต่ถ้าจะไปเนี่ยโอกาสก็อยู่ในลักษณะที่มันพอๆกันถ้าไปเนี่ยก็มีโอกาสสูงที่จะไปในซีซั่นหน้านะครับก็ในปี 2020 นี่แหละเพราะจากที่ได้ไปส่องดูดวงของลาลาน่าเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแหละเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอดัมลาลาน่าเนี่ยจะอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ผมมองว่ากรณีอย่างเงี้ย 50-50 นะออกซ์เนี่ยแน่นอนว่าเจ็บมายาวเลยข้ามฤดูกาลมาลักษณะการพัฒนาของออกซ์เนี่ยกำลังดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มี option แบบที่เราต้องการก็คือการจู่โจมจากนอกกรอบแล้วก็ทะลุทะลวงขึ้นมาจากแนวลึกสโมสร liverpool เนี่ยไม่มีออกซ์ไม่มีคูตี้ก็ไม่มีผู้เล่นในแนวนี้สักเท่าไหร่ส่วนของชากิลี่เองเนี่ยช่วงหลังมาเนี่ยก็เจ็บบ่อยและโดยเฉพาะหลังจากที่ยิงแมนยู2ลูกจนกระทั่งทำให้จ่ามูเนี่ยตกงานเนี่ยในแดนกลางยังมีเด็กๆนะครับอย่างเคอร์ติสโจนเนี่ยนะครับมีแววสรีระดีทักษะดีแต่ความเข้าใจเกมยังไม่มากพอถ้าเป็นไปได้อาจจะส่งไปอยู่ในสโมสรที่ได้ลงได้พัฒนาฝีเท้าขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแต่ในแง่การเข้ามาสอดแทรกในตัวจริงเนี่ยถ้าในตำแหน่งกองกลางเนี่ยยากมากเพราะคล็อปเนี่ยค่อนข้างที่จะใส่รายละเอียดในแดนกลางที่จะต้องบีบพื้นที่ดีสอดประสานทั้งวิ่งบีบเกม pressing ทั้งการลงไปช่วยแนวรับแล้วก็การเติมเกมรุกเจ้าหนูเคอร์ติสโจนเนี่ยยังต้องใช้เวลาพัฒนาส่วนมาโกกรูยิชเนี่ยผมแอบไปส่องในเกมที่ฮาร์ธาเบอร์ลินลงเล่นเนี่ยต้องบอกว่าในแง่ของความคล่องตัวเนี่ยต่ำเกินกว่าที่จะมาเล่นในสโมสร liverpool ความคล่องตัวไม่มีลักษณะถ้ายืนดักจังหวะแล้วก็ออกบอลแบบฉลาดฉลาดเนี่ยใช้ได้แต่ปัญหาก็คือสโมสร liverpool เนี่ยไม่ได้เล่นแบบนี้นะครับไม่มีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งเนี่ยที่จะไปยืนดักยืนคอยเรียกบอลมันจะต้องวิ่งบีบพื้นที่เป็นวิ่งเติมเข้าไปได้หรือวิ่งเพรสแดนบนได้วิ่งคอยเก็บกวาดตั เส้นทางการเคลื่อนที่ของคู่ต่อสู้ได้มาโก กรูยิชเนี่ย ดูแล้วไม่สามารถทำแบบนี้ได้ผมมองว่าไม่น่าจะพัฒนาขึ้นมาจนกระทั่งมาแทรกในตำแหน่งตัวจริงของสโมสร liverpool ได้แม้ว่าอยากจะกลับมาอยู่ liverpool นะแต่ก็ไม่น่าจะอยู่ไม่ได้นะครับ ผมมองว่ามาโก กรูยิชเนี่ยก็คงจะต้องปล่อยไปแล้วล่ะนะครับเบน วูดเบิร์นเนี่ยเห็นลงในทีมชุดเล็กเนี่ยหลายหนนะครับ จังหวะการเคลื่อนที่การวางเท้าเนี่ยใช้ได้แต่ความเข้าใจเกมเนี่ยยังน้อยแล้วก็ พลังปะทุในการวิ่ง pressing ในการเคลื่อนที่เนี่ย ยัง ไม่เด็ดขาดยังความแม่นในตำแหน่งเนี่ยยังไม่ดีพอ ยังกล้าๆกลัวๆมาๆหายๆนะครับ มองว่าการปล่อยยืมเนี่ยอาจจะเป็นหนทางหนึ่ง แต่ ในระยะยาวเนี่ยโอกาสจะสอดแทรกเนี่ยถ้าไม่พัฒนาแบบก้าวกระโดดจริงๆเนี่ยยากที่จะแทรกขึ้นมาได้นะครับ แฮร์รี่วิลสันเนี่ยผมมองว่าพร้อมแล้วสำหรับทีมชุดใหญ่ ต้อง ดึงกลับมาแล้วก็ให้ลงสนามในเกมที่มีโอกาสได้ใช้ความสามารถนะครับเพราะ ตอนแฟรงค์แลมพาร์ดใช้เนี่ย แฮร์รี่วิลสันเนี่ยถูกส่งลงไปตำแหน่งต่างๆเนี่ยมากมายถึง5ตำแหน่งแล้วก็ทำผลงานได้ดีทั้ง5ตำแหน่งยิงประตูได้จากทั้ง5ตำแหน่งที่ลงเล่นด้วยนะครับ ในแดนหน้าแน่ๆแหละนะมาดูว่า ฟีมิโน่เนี่ยอยู่แน่นอน FSM เนี่ยอยู่ครบนะครับใครที่บอกอยากบอกให้ขายเนี่ยขายมานี่ข่าวว่า ตอนนี้มีข่าวอยู่เรื่อยเลยมาจากทางสเปนนะครับว่าทางเรอัลมาดริด อย่างซานาดินซีดานเนี่ยอยากได้มาเน่มากเหลือเกินนะครับ ผมมองว่า ทั้งฟีมิโน่มาเน่แล้วก็ซาร่าเนี่ยอยู่ต่อทั้ง3ตัวนะครับดานิเอล เซอร์ริดเนี่ยไปนะครับหมดสัญญาและก็คงจะต้องไปแหละไปแบบไม่มีค่าตัว ริอานบริวสเตอร์ ก็เป็นผู้เล่นที่ เจ็บซะยาวเลยแล้วก็ มุนเซนเกิดบลัดเนี่ย ก็พยายามจีบจนกระทั่ง liverpool เนี่ยขู่หึ่มๆว่าจะฟ้องนะครับถ้าฟ้องยูฟ่าเนี่ยกลัดบัตรก็จะซวยก็เลยต้อง ถอยตัวออกจากพยายามเที่ยวเช้าเที่ยวเย็นเนี่ย ก็ ถอยออกไป เจ้าหนูบริวสเตอร์เนี่ยก็ไปมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกับเจ้าออกซ์นะครับ ในสภาพที่ต้องฟื้นฟูร่างกายทั้งคู่บรรยากาศที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็ช่วยหล่อหลอมความสนิทสนมของทั้งสองคนด้วยสภาพ คุณภาพและวิธีเล่นของไลอันบริวสเตอร์เนี่ย ผมว่าน่าสนใจนะครับเพราะตัวนี้เนี่ยเป็น ศูนย์หน้าสไตล์ที่เข้าจบสกอร์ในพื้นที่แคบๆเนี่ยได้ดีมาก ก็น่าจะได้อยู่ต่อดีวอกโอริกี้เนี่ยจากสถานการณ์ที่คิดว่าน่าจะปล่อยเนี่ยหลังๆปล่อยลงไปเนี่ยก็สร้างผลงานได้อยู่เรื่อยนะครับก็มีโอกาสนะว่าดีวอกโอริกี้เนี่ยอาจจะได้อยู่ต่อ 50-50 นี่คือผู้เล่นส่วนผู้เล่นที่มีโอกาสที่จะสอดแทรกขึ้นมาก็อย่างผู้เล่นในระดับเยาวชนนะครับก็มีหลายคนที่เป็นผู้เล่นเยาวชน ตอนนี้เนี่ย จากที่ตามข่าวเนี่ยเห็นว่า สโมสร liverpool เนี่ย มีแผนที่จะดึงผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟ เข้ามา1ตำแหน่ง แน่ๆแหละผมมองว่าคนที่จะถูกปล่อยไปเนี่ยก็เป็นเดยาน ลอฟเรนมากกว่าทุกตัวนะครับ และตัวที่มีโอกาสถูกดึงเข้ามาได้เยอะก็คือเจมส์ทาคอฟสกี้นะครับที่ ทำผลงานได้น่าประทับใจกับเบอร์ลี่ ส่วนในตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ยเราต้องการ1ตำแหน่งแต่ตอนนี้นี่ยังไม่เจอเลยแล้วก็ไม่ใช่รัมลูอิสแน่ๆที่จะขึ้นมาตำแหน่งแบ็กซ้าย เพราะดูจาก เกมชุด U18 U19 ที่ลงใน FA Cup เนี่ย FA ยอดคัพเนี่ยรัมลูอิสเนี่ย ไปเล่นในตำแหน่งแบ็กขวาไปเล่นในตำแหน่งตัวรุกฝั่งขวาแล้วก็ตัดเข้ากลางเดิมเนี่ยอดัมลูอิสเนี่ยเล่นเป็นจอมทัพนะครับเล่นตำแหน่งเบอร์10ตอนหลังมาถูกปรับไปเล่นแบ็กซ้ายก็ ถูกจับมาเล่นทางฝั่งขวานะครับ <coughs> ในแง่ของตำแหน่งที่จะดึงเข้ามาก็เป็นจอมทัพ1ตัวซึ่งเดวินเฟคีเนี่ยตอนนี้ก็ไม่ต่อสัญญากับลียงแน่นอนแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางเป็นยังไง ก็มีโอกาสนะ ที่จะมาอยู่กับ liverpool แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็มองว่าเป็นไปได้นะครับว่า ดิบาร่าเนี่ยหลังมาเนี่ยข่าวมาหนาหูเหลือเกินนะครับดิบาร่า เพราะตอนนี้ดิบาร่าเองเนี่ยไม่มีตำแหน่งตัวจริงในสโมสร ยูเว่นะครับ ข่าวออกมาแล้วก็นักข่าว สาย The kop ในเมืองไทยเนี่ย ก็เอามาเล่นเป็น เปิดทำเป็นคอลัมน์ขึ้นมาเลยผมก็มองว่าน่าสนใจ แล้วก็ยูเลียนบรันส์นะครับตัวนี้เป็นเป้าหมายเดิมก่อนที่ทางคล็อปเนี่ยจะต้องเบนไปจากการโน้มน้าวของทีม recruitment เนี่ยนะครับ ให้หันมามองซาร่าแล้วก็ตัดสินใจเปลี่ยนเป้าจากบรันส์ไปเป็นโมซาร่าแล้วก็ปังเลยนะครับบรันส์เนี่ยก็น่าจะยังอยู่ในเป้าหมายของ เจอร์เก้นคล็อปแล้วก็มีโอกาสนะครับ ล่าสุดก็มีข่าวกับ คาลัมฮัสสันโอดอยซึ่ง โอดอยเนี่ย แน่ๆแหละเราก็รู้อยู่ว่าพี่เสือน่ะจีบแต่เป็นเด็กของ เชลซีตอนนี้เนี่ย โอดอยนี่อยู่ในสถานะที่หล่อเลือกได้แล้วก็ลงเล่นให้ทีมชาติอังกฤษไปแล้วนะครับ ดึงตัวกลับมาเนี่ยมันมั่นใจเลยแน่ๆเลยก็คือแฮร์รี่วินสันเนี่ย มีโอกาสก็คือไลอันเคนแต่ไลอันเคนก็มีโอกาสสูงที่จะปล่อยแต่หลังๆมาเนี่ยเท่าที่ผมไปดูนะครับไปดูเกมของแรนเจอร์เนี่ย เขาต้องบอกว่าไลอันเคนเนี่ยมี Impact สูงมากแต่ไมเคิลกรูอิสเนี่ยการเคลื่อนที่ในแดนกลางเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ วิธีการเล่นของ liverpool ถ้าเทียบกับเนวี่กีต้าเนี่ยเคลื่อนที่ แย่ซะกว่าอีกนะครับแต่ในความฉลาดในการเล่นกับบอลเนี่ยถือว่าโอเคแต่มันต้องรอบอลมาถึงแล้ว ตัดสินใจที่จะเล่นยังไง การเบิ้ลบอลจังหวะแรกหรือออกบอลไวๆคอยสวิตช์บอลเนี่ยทำได้ดี แต่ในแง่การบีบพื้นที่ทำไม่ได้ดี ก็ไม่น่าจะรอดนะครับ เล่นที่น่าจะอยู่ต่อแล้วก็น่าจะไปเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้นะครับ อาจจะ แตกต่างจากที่ผมพูดก็ได้แต่ ข่าวที่บอกว่าเราต้องการก็คือเซนเตอร์ฮาล์ฟ1ตำแหน่ง ก็แน่นอนนะมันจะต้องมีไป 1 คน แล้วก็แบ็กซ้าย 1 คน ก็แน่ละตอนนี้ไปแล้วโมเรโน่นะครับ ส่วน กองกลางจอมทัพนะ สไตล์ที่ทะลุทะลวงจากแดนกลาง แล้วก็ เชื่อมเกมจากหลังไปหน้า จะได้ปรับมาเน่เนี่ยให้เล่นในพื้นที่ที่ไม่ต้องเคลื่อนที่เยอะเหมือนช่วงปัจจุบันนี้นะครับ มาเน่วิ่งเยอะเหลือเกิน ก็ รายชื่อของจอมทัพหรือลักษณะหน้าที่เป็นอเนกประสงค์นะครับ ผมก็มองว่ารายชื่อเฟคีบลันส์ คาลัมฮัสสันโอดอย แล้วก็ล่าสุดเนี่ยที่เข้าตาก็คือ เมมฟิสเดปาย ก็ อยากจะให้เอเจนต์อย่าง VVD เอเจนต์ดุมเนี่ยนะครับได้ทำหน้าที่เพราะเอเจนต์ฝั่งบราซิลเนี่ยก็ทำหน้าที่ได้ดีแล้วก็ดึง2ผู้เล่นดีๆเนี่ยเข้ามาแล้ว นี่คือ มองภาพ ข้ามช็อตไปในซีซั่น 2019-2020 นะครับว่า liverpool นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงในกลุ่มผู้เล่นของสโมสรครับ สวัสดีครับ